หมูเขาคืออร่อยมากเข้มข้นมาก โอ้ยมาแล้วค่ะทุกคน มาแล้วเต็มเลย อร่อย อร่อยที่สุด ขอกินก่อนนะ ขอกินก่อนนะจ๊ะเอา tropical มากๆเลยเข้ามากๆเลยเนาะ นั่นค่ะทุกคน เราจะไปกันตรงนั้นนะคะทุกคน ถึงแล้ว
เลย อุ้ยขอโทษ
เนื้อปูปะ
มึงเอาถ้วยเอาอันนี้ออกได้ไหมกินในถ้วยเลยได้ไหม
มึงรส สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ
Mameawaon นะจ๊ะโอ้โห รวมตัวกันอีกแล้วนะจ๊ะบอกเลยว่าครั้งนี้ก็ เราจะไปไหนกันไปภูเก็ตเนาะ จะไปภูเก็ตกันนะคะก็จะไปดูว่าภูเก็ตเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ก็คือแบบ จะมีไปแบบไปกินไปดำน้ำไปพักบนเกาะไปพักแรมแบบหรูๆเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่า ทางนี้และทางนั้นนะคะก็ช่วงนี้ก็ โอเคก็ปกติดีนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศภูเก็ตเป็นยังไงกันนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินภูเก็ตท่าอากาศยานภูเก็ตนะคะแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหารถตู้นะคะเพราะว่าเราได้เหมารถตู้ไว้นะคะแต่ว่า จำนวนคนมาก็คือ4คน 4 คนนะคะแต่ว่าเหมารถตู้นะคะเดี๋ยวเราจะไปหาคนขับรถตู้กันค่ะ
เราต้องเว้นระยะห่าง
เว้นระยะห่างกันนะคะเลยเช่ารถตู้ไง ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านคุณติ่มซำนะคะก็คนขับรถเขาก็พามากินเพราะว่าร้านนี้อร่อยนะร้านคุณติ่มซำเป็นคนแบบ คนไม่เยอะมากแต่ก็แบบกำลังโอเคเลยเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้างคือของเยอะมากทุกคนเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงเนาะ
ล้างปาก
อันดับแรกคือสั่งชาเย็นก่อนไปดูค่ะ
ร้อนสลัดเย็น แบบศาสตร์จีน
อุ้ยมันมีไอเย็นอยู่เอาออกเลยไหม
ไอเย็นคือฉันแค่น้ำซุปอะนะ
<laughs> รีวิวน้ำซุปก่อนเร็ว เป็นไงแม่
เลิศ
เข้มข้นไหม
เข้มมากคนอยากได้ข้าวเลย
เนาะ อยากได้ <laughs> จริงฉันก็อยากกินข้าวมันไก่แล้วมีข้าวมันไก่ด้วยนะ
อยากกินข้าวมันไก่สั่งมาหนึ่งจานแล้วแบ่งกันกินนะ
ปังลืม
สั่งไหม
หิวอยู่
แม่ลองชิมสิ
เอาไหม
น่าอีสมากเลยค่ะก็เลยชอบ
อ่ะสอง
เอาใหม่ได้ปะ
<laughs> น่าถูกฟอร์มมากอร่อยเนาะเข้มข้นเดียว
อร่อยดูเข้มข้นดูแบบ
มีคนมาก
ได้ที่มากแล้วมันก็
เอออุ้ยหมูแบบน่ากินมากหมูนิ่มมาก
เด้งเด้งเด้งคอลลาเจนเบอร์
เอาค่ะ ลืมคอนเทนต์ไปพักหนึ่ง
ข้าวมันไก่มาแล้วจ้าทุกคนข้าวมันไก่มาแล้ว
สายตาเปลี่ยนไปแล้วอะ
ที่
สั่งปุ๊บ
พูดอะไรนะ
เราจะให้เนเน่ชิม
ตื่นเช้ามาสั่งกินเลยไปออฟฟิศอ่ะ
เออเลิศ
โอเคค่ะเลิศ
อร่อยไหมแม่
อืมอร่อย
น้ำจิ้มเข้มข้นปะ
มันยิ่งเข้มข้นแบบไม่หวาน
เลิศ
จริงเหรอ กินด้วยได้ไหมใช้ช้อนตัวเองได้ปะ
ได้ก็แบบกินเนี้ย
ใช้ไปเถอะ อืมอืมกินไม่หวานเลยอะเปรี้ยว กินกันมาก
จะมากินมันโถนะจ๊ะร้อนๆเลย
อืมใส่ซีอิ๊วดำ
รอ
ใช่ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานอ่ะ
ไง อืม กินมาก
มาค่ะทุกคน
ไปไหนอะ
ไม่
คือข้าวมันไก่888
เธอกินไหม
แต่งานที่สั่งบ่อยมาก ฉันเป็น member ที่นั่นอร่อยเช้ามาสั่งข้าว
ร้อนอ่ะ
มากินบ่อยมาก
มันไก่ 888
อุ๊ยอร่อยว่ะ
กินเป็นมื้อเช้าไหมจ๊ะ
ยังไม่เข้าปากเลย
ไอ้พาที่ฉันกดโทรศัพท์เดี๋ยวกดจากออฟฟิศ
อืม
มาถึงก็สั่งยาไปแล้ว
เลิศ
ข้าวมันไก่กับข้าวขาหมู
หมูของเธออร่อยมากเข้มข้นมาก
ปะกินนะ
ได้เวอร์
แต่ว่า
แต่ใส่ของแบบ
โอ้ยมาแล้วค่ะทุกคน มาแล้วเต็มเลย
อื
โอ้โห
ม รอเต็มเต็ม
Oh my god
โอ้โหแล้วดูเค้กเบื้องหลัง กินหมดปะ
ยังไม่หมด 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 มาเยอะมากทุกคนจะมาลองกินดูนะคะ
มีเค้กอยู่ตรงกลาง
เราจะมาลองกินอะไรก่อนดี
เอากินอะไรก่อนดีอะ
ฉันอยากกินไข่แดงนะแต่จะกินอันนี้ก่อนนะคะทุกคน
กินเลยค่ะ
เออมีตะเกียบไหมอะ
มีช้อนแบบติ่มซำไง
ขอตะเกียบหน่อย เนี่ยค่ะจิ้มกับน้ำจิ้มอย่างเดียว
ไว้นี่นะน้อง นี่นะ
น้ำจิ้มอร่อยมากน้ำจิ้มมันมีแบบ น้ำจิ้มมันมีความพริกอะพริกแบบหอมมากน้ำจิ้มอะ
อืม
น้ำจิ้มอร่อยมากทุกคนอร่อยจริง มาต่อที่ขนมจีบหมูจ้า นี่เดี๋ยวมาลองกินกันดู คือแบบมาแบบเขาจะนึ่งให้แบบสดๆเลยแล้วเราแค่ไปเดินเลือกอะ
ข้าวมันไก่ไม่กินแล้วเนาะ
นี่
ทิ้งกระดูก
อืมไม่กินแล้วนะ อืม
หากินยากมากต้องมาก่อน อร่อยอ่ะอร่อยที่สุดอ่ะ ไม่ได้กินนานแล้วอะ ไม่ได้กินนานแล้วอะ มาต่อที่ฮักเก่าจ้า เดี๋ยวมาชิมฮักเก่าดูนะ
หวานมากเลยอะทุกอันเลย
อร่อย อร่อยที่สุด ขอกินก่อนนะ ขอกินก่อนนะจ๊ะอร่อยไหมแม่
อร่อย
แม่กินแบบไม่ดูเลย
อร่อย
อร่อยนะ
โอ้โหชิมของเบลอ้น
ตัดเลี่ยนเต็มท้องเลย
ทุกคนก็
เป็นไง
จบไปแล้วกับร้านแรก
เฉยๆ
เป็นไงคะ
ก็ทั้งหมด
เต็ม5ให้เท่าไหร่
1,005 บาทปะ
1,500 บาท
1,005 บาทนะจ๊ะที่กินกันไป
เต็ม10 ให้เท่าไหร่เต็ม5หรือเต็ม10
เต็ม10ฉันให้7ว่ะ
ฉันให้6
ประมาณนั้นนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Oasis Cafe นะจ๊ะบอกเลยว่าแบบบรรยากาศแบบ tropical มากๆเลยเข้ามากๆเลยเนาะแบบ
ใช่แบบต้นไม้
ต้นไม้เยอะมากดูดิสวยมากแต่เดี๋ยวจะไปสั่งกาแฟกันดีกว่าไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ร้านลกอะไรนะ
ลกเทียน
ลกเทียนเออใช่ร้านลกเทียนศูนย์รวมอาหารพื้นเมืองของชาวภูเก็ตวันนี้เราก็มาสั่งบะหมี่ฮกเกี้ยนนะคะก็จะสั่งแบบสูตรน้ำหนึ่งแล้วก็สูตรแห้งหนึ่งแล้วก็โอเต้านึ่งนะ เดี๋ยวจะมาลองกินดูนะคะของโปรดมากแต่ว่าไม่รู้อร่อยไหมคือปกติเคยกินแต่ที่ตรังอะไรเงี้ยจะลองกินดูว่าอร่อยไหมนะคะ
บล็อกเกอร์
ทำไมเขาทอน300 จัง
อร่อยนะ
นี่เผือกหรือมัน
มัน 110 บาทเหรอ
เหมือนจะเผือก
120
เขาทอนเกิน10 บาท
เอาคืนเขาไหม
อะไรคืออะไร แต่ว่ารู้สึกว่ามัน
300 อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว
ไม่สุด มันไม่สุดนะคะทุกคน
380มันไม่สุดมันต้องปรุง
ไม่อร่อยค่ะ
ดีมันไม่สุก
อ่ะ เธอเอา
มันไม่สุดเท่าไหร่แต่ก็โอเค ในระดับหนึ่งนะคะ ขอชิมน้ำก่อน ชิมน้ำก่อน โอ้ยจริงด้วย จริงด้วยไม่สุด ปรุงเลยปรุงดิ
ปรุงไหม
ต้องปรุงอ่ะ
ให้ฉันปรุงให้ไหม
ต้องปรุงค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แหลมพรหมเทพนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงไปที่จุดชมวิวที่เขาเรียกได้ว่าแบบค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลย แต่ว่าในระหว่างทางนั้นมันก็จะแบบลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าทางเดินอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมือนการปีนเขาเลยนะคะทุกคน แนะนำให้ใส่ผ้าใบมานะคะ อย่ามั่นใส่เท้าแตะเหมือนอักษรย่อฟางค่ะนั่นค่ะทุกคน เราจะไปกันตรงนั้นนะคะ ทุกคน ถึงแล้ว เร็ว 1 2 3
ก็อันนี้เป็นหนุ่มเกาหลี ที่พยายามจะทำตัวเป็นเกาหลี
ล้างมือก่อนนะคะ มาถึงร้านแล้ว
ใช่ค่ะ ต้องล้างมือนะ
อ่ะวันนี้เราสั่งอะไรไปบ้าง
เราสั่งปลาทูยัดไส้นะคะปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ หมูทอดเกลือ
หมึกดำ
นะคะหมึกดำหมึกผัด ปลาหมึกหมึกผัดซอสดำอะไรไม่รู้หมึกผัดหมึกดำสักอย่างแล้วก็อะไรอีกนะแกงส้มปลามง
แตงโม ปลาทูยัดไส้
สั่งไปพูดไปแล้ว อะไรอีกวะอีกสองอย่างอะ
อะไรอีกนึกไม่ออก
แกงส้ม
อ๋อ
หอยจ้อ
ไม่แกงส้มไปแล้ว
ทอดปลาทูใส่
ปู
อ๋อจอโอ้โหจอปูด้วยของทอดเยอะมากเลยแล้วก็ไอ้นี่
เออกูสั่งจอปู
จีนสั่งกุ้งผัดกะปิ
มึงแต่จอปูจาน300นะ
จริงปะเนี่ย
จริง <laughs> จอปูจาน 300แต่ว่าน่าจะใหญ่เพราะมันเป็นเนื้อปูเลย
ไม่เป็นไรมื้อแรกปะ เลิศแต่ฉันก็ชอบกินนะจอปูอ่ะ
เนื้อปูล้วนๆเนี่ยปูที่ว่าจับจากตรงเนี้ยแล้วเขาก็เอามาให้
ใช่เป็นปูนาเ
เออ
เรา
ดู
ปู
น้นเป็น
สภาพ
จากในนี้เลย
ปูนา
หน้า
นะคะ
นี้
ใช่เป็นปูนาเมมเต็มสักพักกูว่า
ไม่เต็มของฉันอะ
กรีดลั่น ฮะ เลิศนะหล่อนมันเลิศนะ
ตอนนี้เมมเท่าไหร่
ไม่ฉันซื้อ memory มาเตรียมพร้อมแล้ว
อ๋อที่จะเป็น
โอ้โห
เฮ้ยเราสั่งกุ้งนี้เหรอคะทุกคน
ใช่มันเป็นกะปิ
ใช่ค่ะกุ้งผัดกะปิ
น่ากินมากจอปูเลิศมาก
วิดีโอคนนะครับครับ
ค่ะ
จอปูนี่คือจาน 300นะทุกคน
ไม่ชอบเร็วๆอยู่นะ เธอแต่จานเล็กนะ
จาน300นะ
พอชั่นเล็กนะอันนี้ 170อันนี้300
ใช่ เดี๋ยวจะต้องดูว่ามีถ้าเนื้อปูแน่นโอเค
อาจารย์มากี่ช้อนคะน้องฟาง
รอด เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะทุกคน
เอามาครึ่งอีกครึ่ง
เอ
เดี๋ยวเราจะมาดูจอปูกันนะจาน300ตัวเองวะ
อืม
เราจะมาดูว่าแบบ
อืมอร่อยมาก
เลย อุ้ยขอโทษ
เนื้อปูปะ เนื้อป
ไม่ค่ะแปู้ง
แป้ง
อืมอร่อย
เนื้อปูคุณดูดิ
อ่ะชิมให้ดูหน่อยชิมให้ดูหน่อย
มาแล้วค่ะชิมเดี๋ยวชิม ก็ยกมาเลยสิ
อย่าห้ามเร็วนะเอาดิ
อืม เฮ้ยปลากระพงน่ากิน
เขาตกใจ
อันนี้ทอดน้ำปลา
ไอ้เป็นฟิว
อร่อยอร่อย
ใช่ไหมคะ
ครับผม อร่อยทุกคน
อันนี้คือน้ำปลา
สมปะสม300ปะ
น้ำปลาไม่ผสมน้ำปลา
สม นี่หมูทอดน้ำปลา
มันเป็น
ทอดน้ำปลา
ต่อ
ยังไงอ่ะเป็นไง
จริงๆเพราะว่ามันเป็นแบบว่า
เนื้อปูแน่นดีอ่ะมันมีเนื้อปูแน่นด้วยแต่ว่ามันก็มีความผสม
เขาบอกว่า
อีดอก
หมูแหละ
อ๋อเป็นไก่ค่ะ
อีดอกบอกกูรีวิวจอปอแต่อีดอก
จอปอ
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 จอปอคืออะไรวะ
จอปอ
จอปูแล้วมาตักอันนี้
เอออยากกินแหละ
เดี๋ยวให้กินด้วยหมูทอดน้ำปลาไงนี่ไง
เธอเราเอาปลาไว้ตรงกลางไหม
อันนี้อร่อยมากพี่ปอนกินนี้อร่อย
มาชิมให้ดู
พี่ปอนอันนี้ดีที่พี่ปอน
อีดอกกูถ่ายให้มันอยู่กูแดกไม่ได้
อืมอร่อย
เหมียวโอนให้พี่ปอนกินได้แล้วลูก
อร่อย อร่อยเมนูเลยค่ะเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูแกงส้ม
แกงส้มหน้ามากมึงแกงส้มหน้ามากบอกเลย
น่าอีท
บอกเลย
นี่แกงส้มค่ะทุกคน
อุ้ยลืมถ่ายปลานะ อุ้ยน่ากินอ่ะแม่เอาไงดี
อุ้ย
เอาไงดีเอาไงดี
เลิศ
ปลาหมึกผัดน้ำดำ
อ่ะชิมน้ำให้ดูหน่อยชิมน้ำหน่อยไหนๆก็มาแล้ว
อาชิมน้ำส้ม
อู้ ครบยัง
อีดอก
จิตจัดปะ
มึ
รส
งเอาถ้วยเอาอันนี้ออกได้ไหมกินในถ้วยเลยได้ไหม
มึงรส
กูว่ามัน
มึงแซ่บอีดอก รสอีดอกรสแกงส้มรส
อันนี้กุ้งผัดกะปิ
เป็นกุ้งผัดกะปินะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาลองกินดู
ตัวใหญ่มากกุ้งอ่ะ
จะเอาช้อนตักให้
ลีโอนี่ได้สปอนเซอร์ปะคะ
ลงแล้ว อร่อยทุกร้าน
ผัดกะปิอร่อย
อาหารปีอร่อยนะ
กุ้งตัวใหญ่มาก
สดมากเด้งสู้ฟัน
เดี๋ยวมากินปลาหมึกกันต่อนะ
แจ้งสู้ลิ้นสู้ฟันสู้คอ
สู้ลิ้น
นี่ปลาหมึก
มาก
สู้ฟัน
อะไรอ่ะ
ปลาหมึกดำ
มันจะรสชาติยังไงวะ
มันหมึกหอมมันคือหมึกหอมแล้วผัดกับหมึกปลาหมึก เธอจะให้ฉันราดน้ำปลาไปเลยไหม
ชิมก่อนไหมชิมก่อนไหมว่าเค็มไหม
ปลาเหรอเนื้อปลาเหรอ
มันหวานหวานอะ
เราชิมหรือชิมซอส
เนาะ มันหวานเหนียวๆอร่อยอ่ะ ปลาหมึกดำอร่อยค่ะทุกคน ถือว่าอร่อยทุกเมนูนะคะ
กูยังไม่เจอร้านไหนที่ไม่อร่อยเลย
เมนู ร้านนี้เด็ดทุกเมนูโดยเฉพาะลีโอค่ะ
น้ำปลาแม่ น้ำปลาแม่
ต้องให้
Continue
เป็นปลาทู ยัดไส้นะคะ แบบ
มันยัดไส้อะไรคะ
เนี่ยยัดไส้เนี้ยต้องลองกินค่ะ
ไอเนี้ย
เป็นเครื่องปรุงที่เขาทำขึ้นมาเองใช่ปะ
เออเนี้ยเค็มอ่ะ
ใช่ปะ
อืม
ก็เลยบอกว่าบางส่วนเค็มบางส่วนไม่เค็ม
ต้องเข้าใจ
เข้าใจแล้วทำไมตอนแรกไม่ให้ใส่น้ำปลา
ถ้าฉันก็จะตักส่วนที่ฉันเค็ม
รสชาติคล้ายๆทอดมันผสมห่อหมกอะ
อืม
ส่วนที่ฉันไม่เค็ม
ใช่
แต่มันมีความแน่นของปลาทูอยู่ด้วยอะเหมือนเขามาเหมือนข้างในมันน่าจะเป็นปลาทูแล้วอะเห็นปะ
อืมไปข้าวแกงใช้ปลาทูเปล่า
เออ ใช่มันน่าจะเป็นการทำแบบคล้ายๆห่อหมกปลาทูอะไรเงี้ย
อืม
ไหนฉันขอชิมหน่อยสิ
อร่อย เลิศ
ตอนนี้
ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมของวันคืนแรกนะคะที่ชื่อโรงแรมว่าอะไรนะ
เพเลเนียลรีสอร์ท
Perennial Resort นะคะก็มาดูห้องนะคะห้องน่ารักมากมาดูเร็ว นี่จ้าห้องรกเลยนะเพราะว่าเอาของวางแล้วนะคะก็จะเป็นห้องแบบนี้แล้วก็จะมีแบบชั้นลอยนะคะชั้นลอยนี้ก็จะเป็นแบบสำหรับเป็นเตียงที่นอนเหมือนกันนะคะทุกคนเนี่ย
ขึ้นไปเลยเหรอ
มาดูเลย มันก็จะเป็น feel แบบน่ารักอะ feel แบบเขาเรียกนะเหมือนบ้านในต้นไม้อะไรอย่างงี้ปะ ใช่ปะ
เออ
สบายเวอร์
ว่านเป็นแบบชั้นครึ่งมีเตียงอยู่ด้านบน
ชั้นครึ่งอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมแต่น่ารักมากมี เนอะน่ารักเนอะ
เออน่ารัก
น่ารักมากเธอ feel แบบ feel ดีอ่ะนี่คือ บ้านหลังเนี้ย นอนได้ทั้งหมด 4-6 คน
ใช่สูงสุด6คน
สูงสุด 6 คนนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูห้อง master ไปนะคะตรงนี้ก็จะเป็นห้องแบบโซนนั่งเล่นนะคะข้างหน้าก็จะมีแบบเขาเรียกอะไรล้างจานที่ล้างจานแล้วก็ที่นั่งแบบพักผ่อนเนาะเดี๋ยวมาดูห้อง
เปิดให้ดูหน่อยดิ
master room นะคะมันมืดมันเปิดไฟไม่ได้
โอเค
นะคะนี่ห้อง master room จ้าทุกคนนี่ ห้อง master room ใหญ่มากที่เด็ดกว่านั้นเดี๋ยวพาไปดูนะคะ
ว้า ว
นี่เลย ห้องนอนหรูมากทุกคน
อะไรอ่ะ
เช็คดู ลดไหมล่ะ ลดไหมล่ะ นี้เลย บอกเลยว่า ไม่แพงด้วยเนาะพี่ปอนเนาะ เท่าไหร่ได้
8,800
2-3 พันปะ
จำไม่ได้วะ
เออ ดีมากเลยอุ้ยสำหรับอันเนี้ยที่ฉี่ ที่ฉี่ขี้นะคะ แล้วฝั่งเนี้ย อุ้ยฝั่งนี้เป็นฝักบัว
เออสิ
ฝั่งนี้เป็นฝักบัวค่ะทุกคนนี่จ้าหรือใครอยากจะนอนก็แบบอ่างอาบน้ำได้นอนเลย นอนเลยนะคะก็นอน
ทุกคนทุกคน
นอนเลยนะคะก็นอนเลย เปิดน้ำหรอไม่เปิดนะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็สำหรับคืนแรกวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีทริปไปดำน้ำนะที่เกาะ
เหนื่อย
สมิลันเสม็ด
ซิมิลัน
ซีมิลัน
ไปเรื่อย
ซีมิลันนะคะพรุ่งนี้ก็ไปดูกันว่าจะมีใครที่อวดชุดบิกินี่กันหรือเปล่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปนอนก่อนนะคะบ๊ายบาย
โอเคค่ะ